สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สบายกันดีนะ หวานก็สบายดีนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ เรามาพูดถึงคู่ของซางเฉียนนะคะ กับเฉินหรงซินเย่กันค่ะ คู่นี้นะคะก็คือซินเย่นั้นก็จะได้เป็นอีกหนึ่งฮองเฮานะคะ อยู่เคียงข้างบัลลังก์ของซางเฉียนนั่นเองนะคะ ในเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ค่ะเรื่องนี้นะคะในเวอร์ชันละครก็นำแสดงโดยคุณหยางจือนะคะนำทีมมาค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณจางว่านอี้นะคะ คุณฐานเจี้ยนซื่อแล้วก็คุณเติ้งเหวยนะคะ รวมทั้งคุณหวังหงอี้ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็โอ้โหทะลุครึ่งทางมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้จะมีเพียงแค่แบบภาคที่1นะคะที่เขาเขียนว่าภาคเนี่ยจะมีเพียงแค่39 ตอนเท่านั้นเองนะคะCP ในเรื่องนะคะก็คือที่จะเป็นคู่กันอะไรแบบนี้ดารานักแสดงก็ออกมาครบหมดแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่านะคะสำหรับ episode นี้ขอมาเน้นที่ซางเฉียนนะคะซางเฉียนเนี่ยเขาสูญเสียท่านพ่อท่านแม่ไปตั้งแต่ที่เขานั้นยังเป็นเด็กค่ะ จากนั้นนะคะก็มีท่านย่าแหละคอยดูแลซางเฉียนแล้วหลังจากนั้นก็เป็นท่านแม่ของนางเอกของพวกเรานะคะ แต่ว่าทุกๆคนค่ะก็เสียชีวิตเรียงกันไปตามลำดับนะคะ ดังนั้นก็เหลือเพียงแค่เสี่ยวเยาคนเดียวเท่านั้น ตั้งแต่ยังเด็กๆนะคะ ก็คือยังมีความผูกพันกันอยู่เองมีกัน2คนค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ ชีวิตของเด็กทั้งคู่นั้นก็ถูกส่งตัวไปให้แยกจากกันนะคะ โดยที่ทางด้านซางเฉียนนั้นเขาถูกส่งไปที่เฮาหลิงในฐานะขององค์ชายตัวประกันค่ะ ก็เป็นคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบอยู่ที่ต่างแคว้นนะคะ แม้ว่าเขานั้นดูเหมือนจะว่าไม่มีอะไรทำตั้งแต่แบบยังเด็กๆก็คือดูเหมือนจะสบาย แต่จริงๆแล้วนะคะ เขานั้นก็ได้เรียนค่ะเรียนรู้นะคะ ทุกสิ่งอย่างพยายามอย่างมากเลยที่จะคือเรียนรู้เอาความรู้มาให้ได้มากที่สุดจากกษัตริย์เฮาหลิงนั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ประมาณจาก 70 ปีผ่านไปเนี่ยเขาก็เริ่มออกนะคะ ท่องใต้หล้าเลย แต่ว่าก็มาพร้อมกับอาเนียนนะคะ ท่องใต้หล้าในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งวันทั้งคืนเลย แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สิ่งที่เขานะคะทำอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือการค้นหาเสี่ยวเยานะคะ น้องสาวของเขานั่นเองที่หายตัวไปเป็นเวลานานมากๆแล้วนะคะ ในช่วงเปิดเรื่องมา พวกเราก็จะได้ยินคำว่า 300 ปีค่ะหลังจากที่เขาได้พบกับเสี่ยวเยาแล้วนะคะ นอกจากที่แบบเสี่ยวเยานั้นรู้ก่อนว่าคนนี้เป็นสางเฉียนนะคะ เขานั้นนะคะ ตอนที่ได้รู้ว่าคนนี้เสี่ยวลิ่วเนี่ยเป็นเสี่ยวเยาเนาะเขาก็มีทั้งความทุกข์แล้วก็ความดีใจนะคะ ความทุกข์ก็คือเขานั้นได้สร้างบาดแผลมากมายให้กับน้องสาวที่เขาตามหามาอย่างหนักเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลงโทษนางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหักขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เขานั้นรู้สึกทุกข์ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็รู้สึกมีความสุขมากนะคะ ที่เขาได้พบเสี่ยวเยาอีกแล้วค่ะ แล้วเขานั้นก็สงสารเสี่ยวเยามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเสี่ยวเยานั้นน่ะเขาก็รู้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าพลังวิญญาณของเสี่ยวเยานั้นน่ะถือว่าสูงมากๆในรุ่นของเด็ก แล้วก็มีพรสวรรค์ที่ดีมากๆในการที่จะพัฒนาเป็นเรียกได้ว่าพลังฌานแข็งแกร่งนะคะ เพราะว่าพวกเขาอยู่กันเผ่าเทพค่ะ จุดสังเกตของเผ่าเทพก็คือจะต้องอยู่บนหุบเขานะคะ เพื่อนๆอยู่บนภูเขาสูงนั่นเองทีนี้หลังจากนั้นนะคะ ทางด้านซางเฉียนนั้นก็เลยมีความแบบปรารถนาอันเดิมก็กลับมา คือเขานั้นต้องมีอำนาจเพื่อที่จะสามารถปกป้องคนที่เขารักได้ ก็คือสามารถปกป้องเสี่ยวเยาได้นั่นเองนะคะ เขานั้นจะต้องแข็งแกร่งเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเขาถึงจะสามารถปกป้องผู้คนรอบตัวของเขาได้นะคะแน่นอนว่าเขานั้นก็ไม่ได้ปิดบังอะไรกับเสี่ยวเยาเลย เขาคิดอย่างไรเขาก็บอกเสี่ยวเยานะคะ เขาก็บอกตามตรงไปว่าเขานั้นจะต้องกลับไปที่ซีเหยียนเพื่อต่อสู้ชิงบัลลังก์ค่ะ ทีนี้นะคะด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ด้วยสัญญาที่นางเอกของพวกเราก็มีให้กับซางเฉียนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ดังนั้นหนทางที่นะคะที่จะกลับไปที่ซีเหยียนแล้วก็สามารถจะช่วยซางเฉียนได้นั่นก็คือนางเอกของพวกเรานะคะ จะต้องยอมสูญเสียตัวตนที่นางนั้นมีความสุขที่สุดก็คือต้องสละละสำหรับร่างของเหวินเสี่ยวลิ่วนะคะ เป็นเสี่ยวลิ่วไม่ได้ต้องกลับมาเป็นหวังจีนะคะ เฮาหลิงหวังจีเสี่ยวเยาค่ะ มาเป็นองค์หญิงใหญ่ของทางเฮาหลิงนะคะ ดังนั้นแล้วถึงจะสามารถนะคะไปยืนเคียงข้างกับซางเฉียน แล้วก็แบบดึงเขาอะขึ้นสู่บัลลังก์ได้ค่ะการเสียสละของนางเอกของพวกเรานะคะ ก็มีแต่เรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อย่างตอนที่ไปรับกรงเล็บของท่านเก้าเสียนนะคะ ของเซียงหลิวนั่นก็คือให้ทั้งชีวิตเลยตายก็ตายนะคะ ส่วนอันที่ต่อมานี้นะคะ อันใหญ่ๆสุดๆเลยนี่ก็คือให้ความอิสรภาพเสรีของนางแล้วก็ชีวิตที่นางรักนะคะ การเป็นเสี่ยวลิ่วเนี่ยก็สามารถที่จะเสียสละให้ เฉียนเกอคนนี้ได้ค่ะ เพื่อที่คือนางนั้นก็รู้ทุกอย่างว่าการต่อสู้เพื่อบัลลังก์นั้นมันไม่ง่ายเลยนะคะ โดยเฉพาะซางเฉียนนั้นเป็นแบบหัวเดียวกระเทียมลีบค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะเป็นไปไม่ได้ และถึงแม้ว่าจะมีเสี่ยวเยาอยู่ข้างๆแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยเขาได้เพียงแค่ลำพังเท่านั้นนะคะ ดังนั้นนะคะด้วยความเป็นซางเฉียนเนี่ยแหละเขาเป็นผู้ที่จริงๆแล้วก็มีหัวใจที่ดีนะในการมองน้องเขาแต่อย่างไรก็ตามก็ยังเอาทุกๆคนนะคะ ที่เขาสามารถจะใช้ประโยชน์ได้มาเป็นเบี้ยนั่นเองค่ะ ดวงตาของเขาเวลาที่มองเสี่ยวเยาของพวกเรานะคะ เขาก็มีดวงตาที่สดใสแล้วก็มีสายตาของความมี passion นะเพื่อนๆ ก็คือมีความแบบเสน่หาแต่ว่ามันก็พูดไม่ได้เนาะหลังจากนั้นนะคะ เขาต้องมาทุ่มก่อนค่ะ ทุ่มโดยการทำแผนการของเขานะคะ วางแผนมาแล้วก็ทำไปทีละขั้นทีละตอนนะคะ เขานั้นนะคะใช้ประโยชน์จากความเป็นตัวตนขององค์หญิงใหญ่เฮาหลิง หวังจีเสี่ยวเยาเนี่ยสุดๆเลยค่ะ เพื่อที่จะให้นางนั้นเป็นตัวดึงดูดนะคะ สี่ตระกูลใหญ่เข้ามาค่ะ โดยเฉพาะนะคะมาแล้วค่ะ ลูกชายคนโตนะคะของทางเซินหลงนะคะ ของทางราชวงศ์เซินหลงนั่นก็คือซือซุย เฟิงหลงนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีเรื่องราวที่เขาแบบว่าแบบเล่นขลุ่ยนะตรงนั้นนะคะกับเสียงพิณของแม่นางเฉินหลงซินเย่ก็เช่นเดียวกันนะคะก็เรียกได้ว่านะคะมันเป็นความบังเอิญไหมอ่ะมันก็บังเอิญเหมือนกันแต่ถามว่าก็บังเอิญแบบเดินเข้าหาไหมก็คือเป็นบังเอิญแบบเดินเข้าไปหานั่นเองนะคะแล้วก็บังเอิญเจอนั่นเองแหละค่ะแล้วในความบังเอิญนี้นะคะด้วยฐานะนะคะของซางเฉียนที่เป็นซางเฉียนที่เป็นพระราชนัดดาของทางกษัตริย์ซีเหยียนนะคะก็ทำให้ทางด้านของเฉินหรงซินเย่นั้นโอ้โหดีใจเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าในตอนแรกนะคะนางนั้นเข้าใจว่าตอนที่พบกันใหม่ๆเนาะก็เข้าใจว่าซางเฉียนนั้นมีฐานะเป็นแค่พ่อค้าอะไรแบบนี้เป็นคุณชายตระกูลแบบพ่อค้านะคะซึ่งก็ไม่คู่ควรกับที่จะมาแต่งงานกับนางค่ะเพราะฉะนั้นพอได้ยินว่าเป็นพระราชนัดดานะคะของจักรพรรดิของซีเหยียนเนี่ยโอ้ยนางก็ดีใจสุดๆเลยแล้วหลังจากนั้นนะคะก็เป็นเนี่ยแหละเฉินหรงซินเย่นะคะก็เดินเข้าหาซางเฉียนแต่ถามว่าผู้ที่ริเริ่มไปสู่ขอนะคะคือใครต้องบอกว่าซางเฉียนค่ะเพราะว่าซางเฉียนนั้นนะคะรู้เลยว่าทางด้านของซินยั่วนั้นตกหลุมรักเขาแล้วอย่างลุ่มลึกเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขามองทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ต้องการที่จะให้ทางด้านซือซุยเฟิงหลงนั้นมาช่วยเขาโดยที่เรียกได้ว่าไงดีแน่นแฟ้นเข้าไปอีกนะคะยิ่งแบบว่าต้องช่วยต้องช่วยอะไรแบบนี้ค่ะดังนั้นเขาก็เลยไปขอนะคะเซินหลงชินยั่วนั้นแต่งงานค่ะซึ่งโอ้โหตอนแรกซินยั่วก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยนะคะเหมือนกับหญิงสาวอ่ะที่สมหวังนะคะได้แต่งงานกับชายอันเป็นที่รักนั่นเองแต่สิ่งที่นางคาดไม่ถึงก็คือว่าซางเฉียนนั้นแต่งกับนางเพื่อธุรกิจอย่างเดียวนะคะเพื่องานการใหญ่ของเขานี่แหละค่ะพอเข้ามาแล้วก็ได้เห็นถึงความสัมพันธ์ได้เห็นถึงสายตานะคะของคนที่เรียกได้ว่าเป็นสวามีของตัวเองนะคะมองไปอีกคนหนึ่งคือมองไปที่นางเอกของพวกเราด้วยสายตาที่มีความเสน่หาแล้วก็เป็นห่วงแล้วก็ข้าวของทุกอย่างของเสี่ยวยาวนะคะซินยั่วจะไปเคลื่อนย้ายหรือจะไปขัดใจอะไรไม่ได้เลยถ้าซางเฉียนรู้นะคะก็คือสำหรับซางเฉียนแล้วเนี่ยอันดับหนึ่งนะคะรองจากอำนาจของเขามาก็คือเสี่ยวยาวนั่นเองค่ะมันก็ทำให้เกิดความหึงหวงขั้นสุดนะคะแล้วนางก็ร้ายมากๆเลยค่ะความหึงหวงของผู้หญิงเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะนางนั้นก็เกือบจะทำให้เสี่ยวยาวของพวกเรานี่ตุยไปถึง2ครั้งด้วยกันโดยครั้งที่2นี่คือเรียกได้ว่าโอ้โหใช้เวลานานมากๆในการที่นางเอกของพวกเราจะฟื้นแบบคืนขึ้นมาลืมตาตื่นขึ้นมานะคะ37ปีกันเลยทีเดียวค่ะทีนี้นะคะความสัมพันธ์แล้วก็ชีวิตเนี่ยก็คือก็อยู่กันแบบผิวๆนะเพื่อนๆก็ทางด้านซางเฉียนนะคะก็ไม่ได้จะมายุ่งเกี่ยวอะไรเลยนะแทบจะไม่เห็นกันเลยในแต่ละวันสำหรับทางด้านของซินยั่วกับซางเฉียนนะคะแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าซินยั่วนั้นจะมีความคับแค้นใจเป็นอย่างมากแล้วก็เวลาที่อยู่ในวังเหมือนตัวเองอยู่วังเย็นยังไงอย่างนั้นเลยก็คือ ไม่ได้รับความสนใจจากองค์จักรพรรดิอย่างซางเฉียนเลยนะคะแล้วก็หากว่ามีข่าวลืออะไรอย่างนี้นะคะเล็ดลอดไปข่าวไม่ดีทั้งหลายเนี่ยซินเย่นางก็ให้คนของนางไปจัดการทั้งนั้นเลยล่ะค่ะถือว่าเป็นตัวที่ร้ายมากๆแล้วก็เป็นตัวที่ต้องเศร้าใจมากๆเช่นเดียวกันเพราะว่านะคะสามีเนี่ยก็คือซางเฉียนนั้นไม่มาหาเลยเพื่อนๆแล้วก็บอกอยู่ตลอดเวลาว่าแบบมันสิ้นสุดแล้วนะสิ้นสุดแล้วสำหรับการที่แบบทำร้ายเสี่ยวยาวนะคะแต่ว่าเขานั้นไม่สามารถจะลงโทษแบบซินเย่อแบบสุดๆได้คือไม่สามารถจะประหารได้จะไม่อะไรได้แต่สามารถจะทำเย็นชาแล้วก็ปล่อยทิ้งรกร้างไปเลยก็เหมือนเป็นฮองเฮาแบบมีแต่ตำแหน่งอ่ะเพื่อนๆอย่างนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะชีวิตของซนหลงชินเย่เนี่ยนางก็เป็นผู้หญิงในแบบที่นางอ่ะแบบเชิดๆอยู่ในฐานะของฮองเฮาด้วยแบบในนามของหน้าชื่นอกตรมนะคะต้องใช้กับซนหลงชินเย่เลยค่ะสำหรับซางเฉียนแล้วนะคะในการที่จะขยายเครือข่ายของเขาออกไปคือรวมแผ่นดินทั้ง3ประเทศ3แคว้นของเผ่าเทพมารวมไว้เนี่ยนะคะให้มีรากฐานที่มั่นคงสำหรับตัวของซางเฉียนเองแล้วนะคะเขานั้นแต่งงานกับผู้หญิงถึง9คนด้วยกันจากตระกูลใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะคะก็สร้างฮาเร็มขนาดใหญ่มากเลยสำหรับตัวเขาเองค่ะส่วนสำหรับความเป็นเด็กสาวนะคะของเฉินหลงซินยั่วนั้นนะคะถ้าเรามองจากจุดเริ่มต้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนางก็มีความคิดเหมือนกับทางด้านเสี่ยวเยาแล้วก็ทางด้าน ฟางเฟิงวี่อิงแล้วล่ะค่ะว่าในชีวิตนี้นางก็ต้องการแค่แบบว่า คนที่มีฐานะแบบเท่าเทียมกันอะไรแบบนี้แล้วก็รักกันเท่านั้นนะคะรักกันค่ะแล้วนางนั้นก็ไม่ต้องการจะแบ่งปันความรักนั้นให้กับผู้หญิงคนอื่นนะคะก็เหมือนกับที่ตัวเองนั้นมองไปที่ซางเฉียนแล้วซางเฉียนไปมีผู้หญิงมากมายอะไรแบบนี้มันก็เลยสร้างความอิจฉาริษยาให้กับสินเยื่อโดยเฉพาะนะคะผู้หญิงที่ได้หัวใจของสามีของตัวเองไปนี่แหละค่ะก็เอาเป็นว่านะคะนางนั้นสมปรารถนาเพียงแค่ได้แต่งงานกับซางเฉียนผู้ชายที่นางรักแต่นอกจากนั้นแล้วนางก็ไม่มีความสุขอะไรเลยนะคะตอนจบก็ถือว่าเศร้าเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะได้ไอเดียเกี่ยวกับโครงเรื่องหลักกว้างๆแล้วเดี๋ยวถ้าหวานไปเจออะไรที่น่าจะเจาะรายละเอียดเข้าไปเดี๋ยวหวานจะมาเล่าเพิ่มเติมให้กับหลายๆท่านที่สนใจได้ฟังกันนะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ